ส่งงานนะครับสองสองลำครับผม ไม้ขี้เหล็ก รางไม้ธรรมดานะครับตัวนี้ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ลายสวยครับ มองผิวเผินนี่เหมือนไม้มะลิเลยนะครับอันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ ระยะชักกระบอกนี้อยู่ที่เจ็ดสิบห้า ปีกห้าสิบยางตึงครับ สามารถขึ้นได้สบายครับระยะชักนี้ ไกลปัดเงาทุกตัวเหมือนเดิมครับ รางสามคูณสามเซนเป็นการเข้าเข้าฝัก ไม่ได้วางเลย ไกลปัดเงาโก่งไกลก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ปิดท้ายไม้มะค่าแต้นะครับสีก็ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่คล้ายๆกัน โอเคอันนี้ รางทองเหลืองตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับ ชักเจ็ดสิบอันนี้เป็นสเต็ปช่างครับที่ทำอยู่ปีกห้าสิบยางตึง รีดปลายลงแล้วก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ใส่ได้ห้าเส้นเจาะไว้แค่ห้าเส้นแค่นี้ก็เหลือแล้วยิงจริงไม่ถึงห้าเส้นแล้วครับ อ่าบอกเก็บสายเหมือนเดิมห้าสิบเมตร ไกลเหมือนเดิมทุกตัวถ้าเป็นชุดพร้อมยิงผมจะปัดเงาเก็บงานให้หมด อืมโป่งไกล ปิดท้ายสแตนเลสถ้าเป็นตัวรางทองเหลืองจะปิดท้ายสแตนเลสให้หมดเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมา test กันดูครับ ชักเจ็ดสิบชักเจ็ดสิบห้า ตามสั่งนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งเจ็ดสิบห้าอ่าโอเคไป นู่นเป้า ยิงทีละกระบอกนะครับใครจะยิงก่อน รางไม้หรือรางทองเหลือง เอายังไงเอา เอารางทองเหลือง อืมเอาไป เดี๋ยวไปดูเป้ากันนะครับ อ่าไปดูเป้าดูเป้า ระยะก็ประมาณ สิบเมตร
โอ้อัดแม่นเว้ย
อ่าระยะยิงที่แบบใช้งานจริงๆนะครับไปยิงปลา
ปฏิโท
สายตาเรามองเห็นน่ะมันอยู่ประมาณช่วงสิบเมตรสิบห้าเมตรนี่แหละครับ
กลางลำ
อ่าโอเคนะครับปลาปลาตัวไม่ใหญ่นะตัวประมาณสักสามนิ้วปลาสลิดบางบ่อ <laughs> โอเคครับผมอันนี้ลูกดอกลูกดอกแนะนำ นะครับตัวนี้ลูกดอกเงี้ยงเดียวเนี่ยของน้าปอเนี่ยใช้ดีนะครับ สามสิบสามเซนออกไวงานเนียนนะครับ เงี้ยงเขาเนี่ยลบคมลบอะไรปัดเงาให้เรียบร้อยครับผมโอเคครับผม